สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ กลางวัน กลางคืน ต่อไปคุณครูมีนิทานเรื่องกลางวันกลางคืน มาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
มะลิจอมแก่นตอนกลางวันกลางคืน
จะมืดแล้วค่ะลูกกลับบ้านกันนะ
มะลิยังไม่อยากกลับเลยค่ะ
งั้นวันนี้เราอยู่เล่นที่นี่จนมืดเลยไหม
เย้
พ่ออยู่จนค่ำจะดีหรอ
เราอยู่ด้วยกันไม่มีอะไรหรอก อากาศวันนี้ก็สบาย ลมพัดเย็น
ฮ่า
คุณแม่ไม่อยากอยู่เหรอคะ
แม่กลัวยุงกัดนะลูก พอตกค่ำก็จะมีแมลงหลายๆชนิดมาเยอะแยะเลย
ตอนกลางคืนมีตัวอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวเราคอยดูกันนะ
คุณพ่อนกค่ะ นกเต็มเลย
นกพวกนี้ออกหากินตอนเช้า พอตกเย็นนกก็จะบินกลับรัง รังคือบ้านของนก กลับไปนอนหลับพักผ่อน พอแสงอาทิตย์ค่อยๆสว่างตอนเช้า นกก็จะลืมตาตื่นขึ้นมา แล้วออกบินหากินตอนเช้า นกที่ตื่นเช้าจะเจอหนอนตัวโต ถ้านกตัวไหนนอนตื่นสาย หนอนก็จะไม่มีเหลือให้กิน
ทำไมล่ะคะ
ก็นกที่ตื่นแต่เช้าเอาไปกินหมดแล้วไงลูก
มะลิตื่นสายได้ มะลิไม่กินหนอนค่ะ
<laughs> แต่ถ้ามะลิตื่นสาย พ่อก็แย่งขนมที่คุณย่าเตรียมไว้ให้แต่เช้าเอาไปกินหมดนะ
คุณพ่ออ่ะ
ขนมที่เหลือจากใส่บาตรตอนเช้าไง พ่อกับแม่พูดเล่น ย่าเก็บไว้ให้มะลิกินคนเดียวจ้า
ฮิ
นอกจากนกที่ตื่นตอนเช้ายังมีสัตว์อีกมากมายเลยนะ รวมทั้งต้นไม้ด้วย
ต้นไม้นอนหลับด้วยเหรอคะ
ต้นไม้ก็ต้องการการพักผ่อนนะ มาลิดูดอกไม้พวกนี้นะ พอแสงอาทิตย์หายไป ดอกไม้ก็จะหูบกลีบลง
ดูพระอาทิตย์สิจะตกดินแล้ว
ตอนนี้ก็มืดแล้ว เป็นเวลาของดวงจันทร์ ดวงดาว แล้วก็สัตว์กลางคืน
ทำไมล่ะคะ
มีสัตว์มากมายออกหากินกลางคืน เพราะจะได้ไม่ต้องแย่งอาหารกัน แล้วก็สัตว์เหล่านี้จะหูไวตาไว มองเห็นได้ดีในความมืด
มีตัวอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่นค้างคาว นกฮูก นกฮูกก็จะอยู่ในโพรงไม้ ตามันโตมากๆ แสงสว่างทำให้มันแสบตา ตอนกลางวันนกฮูกก็จะนอนหลับอยู่ในบ้านของมัน พอพระอาทิตย์ลับฟ้า แสงค่อยๆมืดลง นกฮูกก็จะลืมตาตื่น ตาโตๆจะมองเห็นได้ดีในความมืด แล้วก็ออกหากิน
แล้วนกฮูกกินอะไรคะ
นกฮูกชอบกินหนูที่สุด หนูก็เป็นสัตว์หากินกลางคืนเช่นเดียวกัน พอเริ่มมืด เจ้าหนูก็ออกหาอาหารกิน มันก็จะเดินออกมา ถ้าเจ้านกฮูกเห็นแล้วก็ หนูโดนจับกินแน่นอน
มะลิดูสิแมลงมาเต็มเลย
คุณแม่ค่ะคุณแม่นั่นตัวอะไรคะ
ค้างคาวไง มันกินแมลงแล้วก็กินผลไม้สุกตามต้นไม้
มีตัวอะไรอีกคะที่ออกมาตอนกลางคืน
ก็มีทั้งกระต่าย งู เม่น เสือ หมาป่า กบ ลิงลม ชะมด อีเห็น โอ้ย อีกเยอะแยะมากมายเลยลูก
โห มะลิแทบจะไม่รู้จักซากกับตัว
เวลาที่เรากำลังนอนหลับ ก็มีอีกมากมายหลายชีวิตกำลังตื่น
แล้วทำไมคนเราไม่ตื่นกลางคืนล่ะคะ
จริงๆ แล้วแสงแดดมีประโยชน์มากนะ คนเราต้องใช้ประโยชน์จากแสงแดด เช่นทำให้เรามองเห็น ให้ความร้อน และทำให้ร่างกายแข็งแรง
แข็งแรงยังไงคะ
ก็แสงแดดมีวิตามินดีที่ทำให้กระดูกแข็งแรงไงลูก
ต้องแดดตอนเช้าๆกับตอนเย็นๆนะ ช่วงนั้นเหมาะกับการออกมาเล่นโดนแดดที่สุดเลย
แล้วตอนอื่นล่ะคะ
มันร้อนเกินไปลูก จะทำให้เราไม่สบายได้
นั่นนั่นพระจันทร์
เห็นกระต่ายบนดวงจันทร์ไหม
เจ้ากระต่าย มืดแล้วก็ออกมากับพระจันทร์
บ๊ายบายกระต่ายน้อย คืนนี้มะลิไปนอนก่อนนะคะ ฝากกระต่ายดูแลเพื่อนๆตอนกลางคืนด้วยนะ
บ๊ายบายค่ะกระต่าย
หลับฝันดีนะเด็กๆ
เมื่อพระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าไป เป็นเวลากลางคืน และพระอาทิตย์จะหมุนกลับมาใหม่เป็นเวลากลางวัน โลกมีกลางวัน กลางคืน เวลาที่เรากำลังหลับนั้น มีอีกหลายชีวิตที่กำลังตื่น
นิทานก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างเด็กๆสนุกกันไหมเอ่ย สนุกกันใช่ไหมคะ เอ๊ะเด็กๆจำได้ไหมคะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าอะไร ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ใช่แล้วค่ะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า กลางวันกลางคืน แล้วเด็กๆจำตัวละครในนิทานได้ไหมคะ ช่วยบอกคุณครูหน่อยได้ไหมเอ่ย คุณครูเนี่ยจำไม่ได้เลย ว่ามีตัวละครในนิทานมีใครบ้าง มีคุณพ่อ คุณแม่ แล้วเด็กผู้หญิงล่ะคะ ชื่อว่าอะไร ใช่แล้วค่ะ น้องมะลิ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เอ๊ะ แล้วน้องมะลิเนี่ยเขามีคำถามถามคุณพ่อว่าอย่างไรบ้างคะ เขาสงสัยอะไรบ้างนะ อืม ใช่แล้วค่ะ น้องมะลิเนี่ยเขาสงสัยว่าเวลากลางวันแล้วก็เวลากลางคืนเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วก็มีประโยชน์อย่างไร คุณพ่อเขาเนี่ยก็ได้อธิบายไว้ใช่ไหมคะว่าประโยชน์ของเวลากลางวันเนี่ย คืออะไรคะ ติ๊กตอก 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 เด็กๆจำได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้คุณครูจะทบทวนให้เด็กๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประโยชน์ของกลางวันก็คือแสงจากพระอาทิตย์เนี่ยจะช่วยทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆรอบๆตัวเราได้เลยนะคะ อีกอย่างแสงจากพระอาทิตย์เนี่ยก็ยังช่วยทำให้ทำไมคะ ร่างกายของเราทำไมเอ่ย ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ก็คือได้รับวิตามินดีเนี่ยจะทำให้สุขภาพของเราดีใช่ไหมคะ แต่ว่าต้องเป็นแสงแดดในตอนเช้าหรือตอนเย็นๆนะคะ เด็กๆอย่าเผลอไปยืนตากแดดในเวลากลางวันเชียว เดี๋ยวจะทำให้เป็นอะไรคะ เป็นไข้ใช่แล้วค่ะ สัตว์บางชนิดก็ออกหาอาหารในเวลากลางวัน แล้วทุกๆคนนะคะ ก็ต้องใช้แสงแดดช่วยทำไมคะ ให้ความอบอุ่นร่างกาย ช่วยทำไมคะ ทำให้ผ้าของเราแห้ง แล้วก็เป็นการถนอมอาหารอีกด้วย เอ๊ะ แล้วประโยชน์ของกลางคืน เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกให้ ประโยชน์ของกลางคืน เป็นเวลาที่เรานอนหลับพักผ่อนร่างกาย แล้วก็สัตว์บางชนิดเนี่ยออกหาอาหารในเวลากลางคืนด้วย เด็กๆจำได้ไหมคะว่ามีสัตว์มากมายเลย เด็กๆช่วยบอกคุณครูหน่อยได้ไหมนะ ว่ามีสัตว์อะไรบ้าง ที่ออกหาอาหารในเวลากลางคืน อ๋อ มีนกฮูก ใช่แล้วค่ะ ค้างคาว เสือ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยสิคะ คุณครูก็ได้ทบทวนกันไปแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ คุณครูมีใบงานมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ ให้เด็กๆระบายสี กลางวัน กลางคืน ให้สวยงาม แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบาย